อ่ะต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนคัทเอาท์ใหม่ครับ อันนี้ ขายให้ช่าง101ช่างยังไม่เอาเลย ช่างบอก20 บาท <laughs> โอ้ย ตายเลย เป็นไง ตอนใส่คัทเอาท์ตัวเนี้ยมันแค่25เองแต่พอใส่คัทเอาท์แอมสูงไปแอม28เนี่ยมอสเอาไปคืนเขาได้ไหมเนี่ย ฮะเอาไปคืนเขาได้ไหม คือไดตัวเนี้ยมันเป็นเขาแปลงเป็นไดแอมสูงไง
นะ
เฮีย
เตรียมมาจากไหน
บ้านกรวด ผมขายให้เฮีย200อะ <laughs> เทิร์นตีเทิร์น
แบตเตอรี่อะ turn ได้
อ๋อนะ
แต่คัทเอาท์ turn ไม่ได้
โอ้ยขอ turn หน่อยไป โอ้ เนี่ยบางทีช่างแต่ละช่างมันไม่เหมือนกันอ่ะ บางช่างก็รีบทำรีบจบรีบเก็บเงิน แต่อันนี้มาเขาเช็คให้หมดเลยนะ อยู่ละหานทรายอ่ะ ไล่หมดเลยไล่จนรู้ว่า ต้องทำยังไงแน่ ไงช่าง เสีย2ต่อเลยครับ นี่ถ้ามาที่นี่จบเลยนะแต่เช้า แม่มอดก็ไม่บอกผมเลย พอไล่สายไฟ ใหม่เมื่อกี้ไล่สายไฟใหม่แล้วก็เนี่ยใส่ไว้ตรงนั้นมันจะมีไฟด้วยนะกระเดาตัวนี้ นี่ร้าน ปลาแบตก็เอาไปชาร์จแล้ว โอ้หมดเกือบ 4,000 ครับวันนี้ น่าจะ 4,000 เลยแหละ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนแบตดู ช่างมั่วหรือเปล่า ช่างมั่วเหรอ มั่วเหรอ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนแบตก่อน
เดี๋ยวลองเอาแบต ไปสตาร์ท run ทิ้งไว้ ถ้าตอนเช้ามายังสตาร์ทไม่ได้ก็ แบตเสียแน่นอน
เดี๋ยวลองตรงนี้แหละ เมื่อกี้ก็เอาไปชาร์จแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้อีกเนาะ
ใช่อัพขึ้นไปลง ไม่กดเอา ซ้ายหรือขวาอะไรครับ นี่ อะไรมันครับ เดินแล้ว เดินเข้าไป
ไม่รู้ว่าแบตมันจะเสื่อมไหมต้องเปลี่ยนแบตไหมรอเช็คอาการอีก เดี๋ยวรอใส่สายดูมันจะดึงเครื่องไหม
อ่อนน้อยมา
ถ้าชาร์จมันดึงเครื่องแน่นอน ได้เวลาถอนแล้วช่าง
สั่นแล้ว
สันแล้ว อันนี้ก็ได้สตาร์ทพัง ดีแม็ก
ใส่เข้า อ้าวตัวหักเราตัวใหม่มา
เอา กลัวหักอีก
ตัวลบ
เส้นนี้บอกเลยรถบรรทุกนี่เยอะจัด ดึงไหมช่างดึงเครื่องไหม เฮ้ยดึงอยู่ดิ แจ๋วเลย
เดี๋ยว จานโยยักษ์
จอจานยอยักษ์จุ้ยตัว เย่ ช่างชื่ออะไรนะ ฮะ
ช่างบิ๊กช่างบิ๊ก
บิ๊ก ช่างบิ๊ก บิ๊กแปลว่าทม กระดอทม <laughs> บิ๊กแปลว่าใหญ่ ช่างใหญ่ ไหนแบตลูกไหนไม่มีไฟเมื่อกี้
ตรงนี้
ไม่เอาไว้ข้างนู้นบอก
เอาไว้ฝั่งบวก เดี๋ยวให้มันชาร์จ
ฟังชาร์จบอกอันนี้ฟังชาร์จบอก
มันก็ชาร์จทั้งสองฝั่งนะ
เนี่ยบางทีการซ่อมรถอ่ะบางทีเลือกอู่ผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันครับเสียเงิน2 รอบ เอาลอง มีน้ำกรดไหมเนี่ยมีน้ำกลั่นไหม มีน้ำไหม แบตมีหรอ มีน้ำกลั่นหรือเปล่า ดับดูครับ ติดไหม เออติดแล้ว <laughs> ไฟมาแล้ว
เดี๋ยวไม่จริง
เดี๋ยวชาร์จก่อนเนาะ ขับชาร์จก่อน
เดี๋ยว อีกเลย ชาร์จด้วย
เก็บเครื่องไม้เครื่องมือได้ครับ อย่าลืมนะครับใครที่มีรถดำครับ มันมีแอมเยอะแอมน้อยนะครับคัทเอาท์ครับ ดูไดด้วยครับไดตัวนี้ แปลงไอ้มันเป็นไดแอมสูงครับ แล้วช่างมาใส่ไดแอมต่ำให้ครับมันเลยไม่ค่อยชาร์จ มันชาร์จอยู่แต่มันชาร์จช้ามากมัน กว่าจะเต็ม หมดอีกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่รู้อะไรจะพังอีก เดี๋ยวรอก่อนนะ สรุปหมด รวมเมื่อเช้าด้วยก็ 4,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้เขาลดให้ 3,200 3,200 บวก 900 4,000 กว่า เจอกันใหม่ครับพี่น้อง กว่าจะวิ่งได้ 4,000 นะ <laughs> เฮ้ยเหนื่อย